อ่าวันนี้บังจะมารีวิววิธีการย่างปลาหมึกด้วยเตาเผาเหล็กทำจากถังสีนะครับ อุปกรณ์ที่บังจะช่วยพัดอัดอากาศเข้าไปในวันนี้ก็คือตัวนี้นะครับโบวเวอร์มือหมุนราคา สามสิบ กว่าบาทอ่าส่วนใครอยากรู้วิธีการทำ เตาเผาเหล็กจากถังสีขอแนะนำให้ไปดูคลิปนี้นะครับ ใครจะทำตามบังบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าถังสีเนี่ยมันมีสารก่อมะเร็งเราต้องเผามันให้สะอาดก่อนนะครับ อย่าให้มีสีหลงเหลือ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเอาถังสีที่ยังไม่เผาเอามาย่างเนี่ย เวลาสีมันติดไฟมันจะเกิดควันครับ แล้วควันนั่นแหละมันจะเกิดอันตรายครับ อ่าเดี๋ยวบังจะก่อไฟนะครับ วิธีการก่อไฟบังต้องใช้หัวพ่นแก๊สช่วยจุดนะครับ อ่าตอนนี้ไฟก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีบังขอแนะนำให้ถ่านเนี่ยมันแดงหมดทุกก้อนก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังเหลืออีกก้อนหนึ่งที่ยังไม่แดงนะครับ แต่ว่าบังรีบบังก็เลยจะเอาหมึกลงแล้วนะครับนี่ อ่าอันนี้ก็น่าจะพอใช้ได้นะครับ อ่าแล้วเตาชนิดนี้เนี่ยเวลาเราใช้เราต้องเป่าตลอดนะครับ เพื่อที่จะให้ไฟมันแรงตลอด นี่ถ้าว่าเราไม่เป่าเราไม่อัดอากาศเข้าไปเนี่ย อ่ามันจะมอดครับ ไฟมันจะไม่แรง อ่านี่ครับ จากนั้นก็เอาตะแกรงลงแล้วก็เอาหมึกลงได้เลยครับอ่าหมึกที่บังใช้ในวันนี้น่าจะเป็นหมึกหอมนะครับ
<clears throat> Duk dia, duk dia.
บังได้มาในราคาตัวละ หกสิบ บาทอ่าซึ่งส่วนหัวเนี่ยกินมันก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับ
Hmm.
ส่วนตัวมันยังพอน่าจะกินได้อยู่ครับนี่ อ่า เร่งไฟเข้าไปครับ เดี๋ยวมาดูนะครับลีลาการย่างของบังเป็นไงนี่ครับ เอาตีนวางพาดไว้เพื่อป้องกันการสั่นคลอน จากนั้นก็ทำการอัดอากาศเข้าไปครับ อ่าหลังจากผ่านไปนาทีครึ่งนะครับ ดูนะครับว่าฝั่งที่โดนไฟเป็นยังไงนะครับ ไฟมันร้อนมากๆเลยครับ โอ้โหดูสิครับ ไอ้ฝั่งที่ไม่โดนยังดูสดนะครับ นี่รอบนี้บังขอสุกๆนะครับ เพราะว่ากินดิบไม่ได้เพราะว่ามันเริ่มเน่าแล้วครับ นี่เดี๋ยวบังพลิกให้ดูนะครับ อันนี้คือโดนไฟหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ยังไม่ไหม้แต่ว่ามันสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวบังทำการพลิกแล้วก็ย่างไฟอีกฝั่งประมาณหนึ่งนาทีครึ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่าเพียงเท่านี้บางคิดว่าน่าจะได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงดูแบบใกล้ๆครับไอ้ส่วนหัวเนี่ยหนวดเริ่มไหม้แล้วนะครับส่วน ไอ้ตรงเนื้อน่าจะสุกพอดีอ่าแล้วถ้าจะให้ดีบางขอแนะนำให้ใช้แปรงสีฟันสะอาดสะอาดถูไอ้ผงถ่านออกไปให้หมดนะครับอ่าแล้วต่อไปก็ได้เวลาขึ้นเขียงครับ นี่ไอ้ส่วนหัวบางขอไม่ทานนะครับบางจะเอาไปทิ้งนะครับหัวเพราะว่ากลิ่นมันเริ่มมาแล้วครับ นี่ ขูดผงถ่านออกไปให้หมดก่อนนะครับนี่ที่มันเป็นฝุ่นๆอ่าเดี๋ยวบางจะหั่นให้ดูนะครับมาดูเนื้อข้างในว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเคลื่อนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวคำแรกเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงโอ้โห มีดลงปุ๊บน้ำกระฉูดเลยครับนี่ นี่นะครับข้างในยังนุ่มยังนิ่มอยู่ไม่แห้งนะครับ นี่ ฉ่ำๆเลยครับเนื้อ มาดูข้อที่สองนะครับ นี่ครับฉ่ำๆเหมือนกัน นี่ ใครอยากลองสูตรนี้ก็ลองเอาไปทำกันได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีบางคนแนะนำให้ทำสองคนขึ้นไปนะครับหรือถ้าไม่อยากใช้โบเวอร์ปั่นก็สามารถใช้ไดร์เป่าผมราคาสามสิบบาทก็ได้นะครับอันนี้มันสะดวกกว่าแล้วก็ไฟก็จะน่าน่าจะแรงกว่าด้วยนะครับ
สำหรับใครที่จะใส่ถ่านตอนไฟกำลังแรงนะครับดูให้ดีนะครับนี่ดูให้ดี ครับแดงประมาณนี้เลยครับมันไม่ใช่แดงครับคือมัน